นี่ครับโอเคฮะ อันนี้ลูกลูกซองนะครับ ฮะลำบนนะยิงลำบน โอเคครับ ครับ นัดต่อไปเป็นสองสามนะครับ ฮะ อันนี้เป้าไหนครับ ครับอันนี้เป้าไหนฮะ
เป้าซ้าย
ครับ อันนี้แรงถีบเออสองตัวนี้มีความต่างกันไหมครับในแรง recoil ครับ
สองถี่กว่าเยอะ
อืมครับ อืม โอเคครับ ครับเดี๋ยวมาดู ครับ อืม อันนี้จะไปดูไอ้ลูกซองก่อน
อ้าว อ่า
อืมโอเคครับ
วิดีโอยาวโฮไว้ก่อนก็ได้
เอาเมื่อกี้พี่หยุดคลิปเหรอหรือยังไงของผมอะ
หยุดไง
อะไรนะ
กดหยุดอะ ถ้ามันยาวเกิน
เอาไม่ยาว
ไม่ค่อยเดิน
นี่มันเพิ่งนาทีหกเองฮะ ครับ ครับเห็นแต่ไกลแล้วนะครับเอออันนี้คือใช้โช้คที่ไม่บีบนะครับ เป็นไอ ไม่เป็นอะไรนะ full โช้คเหรอ
ระยะสี่แปดเมตร
ฮะ อืมอ่ะสามเม็ดก็เอาแล้วเก้าอ่ะ
สี่แปดเมตร
เพราะเราไม่ได้ใช้โช้คบีบอืมเอา
ระยะสี่แปดโอ้เข้าสามเมตรนี่ถือว่า
โอเค ครับครับ
ลำกล้องยี่สิบสี่นิ้วสุดยอด
ครับ อูพี่กวยผลงานสุดยอดเลยว่ะ ผม แพ้เลยอะฮะอุ้ยตายตายแต่พี่ยิงได้ไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ของเก่านะครับ
ผมทหารเก่าแล้วครับ
อันนี้ของเก่าอันนี้ของเก่าฮะอันนี้อันใหม่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับสี่สิบแปดเมตรนี่โอ้ตายตาย
ผม ผมทหารเก่าแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดพี่
อย่าลืม <laughs> อ่า
อูบ้าบอคอแตกเลยว่ะฮะ
โอเค
โอเคโอเคครับครับ